สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านครับ วันนี้เจอกับช่องออดครับ สาระดีๆ ทางการเกษตรอีกแล้วนะครับ มาดูกันครับ นี่ว่าผมมีสาระอะไรมาฝากกันบ้าง วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาต้นมะนาวครับ มะนาวบ้านต้นนี้นะครับ ปลูกไว้นานแล้วมันไม่เป็นลูกครับ ผมจะแก้ให้เป็นลูกครับ ผมจะแก้ด้วยผงซักฟอกนะครับ ขนาดห่อละ 10 บาทครับ ตัวนี้ครับ ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนะ เมื่อได้ผงซักฟอกมาแล้วนะครับ ซอง 10 บาทของอะไรก็ได้นะครับ การนำผงซักฟอกมาเทที่โคนครับ เทโคนพันนี้ให้หมด ให้หมดเลยครับ นะครับ แล้วก็รอดูผลว่ามันจะออกลูกไหมครับ นี่เป็นแค่การทดลองนะครับ ผมเคยเห็นว่าต้นมะนาวนี่อยู่แค่กับเครื่องซักผ้า มันออกลูกดีจัง มันได้รับน้ำจากเครื่องซักผ้า ถึงมันออกลูกดีครับ ผมเลียนแบบตรงนั้นนะครับ ลองดูนะครับว่ามันเป็นลูกไหมนะครับ ลองดูครับ ถ้าเราแลต้นนาวต้นนี้นะครับ ต้นนาวต้นนี้ก็อายุนี่น่าจะออกลูกได้แล้วครับ ต้นใหญ่มากแล้ว มันน่าจะถึงเวลาที่มันออกลูกได้แล้ว แต่มันไม่ยอมออก ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราใส่แฟบแล้วใส่ผงซักฟอกขนาด 10 บาทหนึ่งซองนะครับ ที่โคนครับ อย่าลืมรดน้ำมันด้วยนะครับ